สวัสดีครับพี่น้อง อ่าสุขูสุคนครับเบิ้งบรรยากาศครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่าสำหรับอาววิทย์เมื่อนี้ก็มาทักทายพี่น้องด้วยการบ่อบาดาลครับผม นี่ครับผมทีมงานกำลังสีน้ำรถขึ้นสิวรถออกหนีบ่ท่านแล้วพี่น้อง สังเกตพี่น้องเพิ่นสิสตาร์ทเคียงแล้วพี่น้องสิวหนีบ่ท่านแล้ว น้ำสิท่วมรถพี่น้อง สังเกตสังเกต อ่าป๊อดระดับน้ำ โพดแล้วพี่น้องโพดแล้ว พิกัดอยู่เชียงยืนครับผมพี่น้อง อ่าสำหรับท่านใดสนใจทักได้นะครับทักได้ ราคาย่อมเยา กันเองครับ รถหนี้รถหนี้นายสร้างเร็ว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 เขาจะได้เอารถ อันแมคโครมาลากขึ้นนี่ ครับเพิ่นกำลังเตรียมการหนีแล้วครับพี่น้อง เพราะเจาะลงไปมันเจอน้ำพุ่งเลยครับ เจ้าของหน้าก็หนีเลย จักตกใจหรือดีใจ เจ้าของหน้าบ่อยู่เลยพี่น้อง เจ้าของหน้าอยู่บ่สร้าง เจ้าของหน้าไปแล้วเจ้ แม่งเจ้าของหน้าย่านน้ำว่าสั้นเพิ่นว่า เขาน้ำซ้ำปลาก็บ่เลี้ยงสร้าง โอ้ย แนวใดเนาะนี่เนาะ เอาเด้อพี่น้องเด้อท่านใดสนใจทักทายได้ครับ อืม ทักทายได้เด้อครับพี่น้องทักทายได้ โอ้ยเป็นตาสะออนครับเป็นตาสะออนครับ บอลมาแมนธรรมดาที่พี่น้องพุ่นอ่ะ อ่าท่อขนาดห้านิ้วไหลเบิ่มๆเลยพี่น้อง อ่า เจาะลึกเท่าใดนี่นะสร้าง ยี่สิบห้าเมตรประสันครับผม อ่าพ่อตาน้ำก่อน สิวรถหนีมาท่านแล้ว อ่า คนสิวรถหนีแล้วสิวรถหนีแล้ว อันนี้ทีมงานของ นายสั่งสำล้านเพิ่นนะครับ ท่านใดสนใจอ่า ทักได้ อ่า อ่า เป็นแต่สวรรค์พี่น้องเขา แสดงว่าเห็นหน้าปังได้ เห็นหน้าปังได้เห็นบ่นี่ สบายว่าสั้นไปแล้วรถมันไปแล้วรถมันย้ำหนีแล้วพี่น้อง พ่วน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 ไปแล้วพี่น้องพ่วนทางเบิ่มเบิ่มมาแล้ว โอ้ ขอบคุณขอบคุณครับผมพี่น้องอ่าจังไดก็ทักทายได้ครับผมพี่น้องครับ ไปแล้วหุ่นครับพี่น้องไปแล้วรถไปแล้วอาดลาดแล้ว โอ้คักคักคักพี่น้องไหลเบิ่มเบิ่มเบิ่มเลยพี่น้อง หาใส่ได้ครับแบบนี้พี่น้อง ไม่มีอีกแล้วครับ อ่าปิดอยู่บ่เนาะนี่เนาะโอกาสนี่เนาะ ย่านบ่อยู่อยู่เด้อนี่อ่า มันเป็นจังซี่ อ่าสิเฮ็ดจังไดเนาะนี่เนาะคันเป็นสิเนาะพี่น้องเนาะนี่ บ่แม่นธรรมดาแล้วครับพี่น้องนี่พูด เบิ่งระดับน้ำพี่น้อง โอ้โหพี่น้อง แต่สะออนวะพี่น้องพุ่น น้ำตกครับน้ำตกในหน้าแล้งครับผม นี่หัวจะเกี่ยวเขาออกที่พี่น้องเนี่ย อ่า อันนี้หัวที่เกี่ยวเขาออกพี่น้อง หัวที่เกี่ยวเขาออก เนี่ยเพียงขี่เกี่ยวยังนั่นอยู่ อ่า เพียงขี่เกี่ยวยังไม่ไม่พี่น้อง หัวที่เกี่ยวเขาออก เห็นหน้าปังต่อได้เลยว่าสั้นเพิ่นว่า อ๋อเอาละพี่น้องเอาขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ที่เข้ามารับชม อ่าอาววิทย์ Channel นี่ทีมงานของอาวิทย์นะครับผมติดต่อได้สำหรับท่านใดสนใจ รับเจาะทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับผม อ่าวังเดือนที่แล้วไปเจาะอยู่เพชรบุรีครับผมไปเจาะอยู่สวนเขาเจ้า อ่า ค่าใส่ใจทั้งหมดอยู่เพชรบุรีเพิ่นรับหกหมื่นห้าครับผม ไปในบ้านเฮานี่แหละเพิ่นไปเจาะ อยู่ในสวนทับการเกษตรของเขาเจ้าผลปรากฏว่าได้น้ำครับผม อ่าแต่ว่าพอเป็นน้ำพุ่งแบบนี้นะครับ อ่า ก็ขอบคุณขอบคุณครับผม หมายแล้วคุณอาลาดแล้วคุณ สวัสดีครับ